ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เตรียมสถานที่ไว้นะครับ จะมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ไปจนถึงงานกฐินนู่นนะครับ โดยเฉพาะวันที่ 15 นี้นะครับนี่ เตรียมสถานที่ไว้นะครับ พุทธาภิเษกนะครับ พระเครื่องพระผงนะครับ ที่จะไปบรรจุบนพระเศียรของสมเด็จพระพุทธโคดมบรมบารมีนะครับ วันที่ 19 นะครับ บรรจุ แต่ว่าพุทธาภิเษกนี่วันที่ 15 นะครับ เย็นวันที่ 15 นะครับนี่ โอ้ พญานาคสวยเลยนะครับนี่ นะครับ ทีมงานครูบาอาจารย์ผู้เข้มขังนะครับนี่ จัดการกับสายด้ายสายสิญจน์อยู่ตรงนี้ เอ้า ทีมงานคือบางแท้ <laughs> ท้วงกันแล้วนะครับ หรือไปเฮ็ดข้างนอกบ่
ครับผม แบ่งกันครับ
โอ้ย นะครับ งานเรื่อยๆ นะครับ วันที่ 15 เด้อ ผู้ใดใครก็ตามนะครับ มีเวลาว่างๆ นะครับ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ จะมีพิธีพุทธาภิเษกสมโภชนะครับ นี่นะครับนี่ สมโภชพระผงพระเครื่องนะครับ ที่ครูบาอาจารย์นะครับ ช่วยกันทำนะครับ 84,000 กว่าองค์นะครับ เพื่อบูชา ทำเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชานะครับ เสร็จแล้วก็จะไปบรรจุที่พระเศียรของสมเด็จพระพุทธโคดมบรมบารมีนะครับ โน่นนะครับ พุทธรูปที่กำลังสร้างใหม่อยู่ด้านนอกนู่นนะครับ ตรงทางเข้ามานู่นนะครับนี่ นี่นะครับ เตรียมสถานที่ไว้นะครับ ตรงกลางนี่เป็นพระเครื่องพระผงนะครับ หลายแบบพิมพ์ด้วยกันนะครับ ครูบาอาจารย์ของวัดบ้านเก่าบ่อนี่มีสามพิมพ์นะครับ แล้วก็มีภูดินถิ่นธรรมนะครับ มอบแบบพิมพ์มาให้ใช้งานนะครับ ในช่วงเตรียมงานนี่นะครับ จนเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็หลายต่อหลายรูปด้วยกันนะครับ พิมพ์ด้วยมือเองนะครับ พิมพ์ซิลิโคนนะครับ ถ้าพูดผิดต้องขอโทษขออภัยนะครับ นี่นะครับ นี่พระเครื่องพระผงนะครับ ที่จะไปบรรจุที่พระเศียรของสมเด็จพระพุทธโคดมบรมบารมีนะครับ เป็นพุทธาภิเษกสมโภชนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าใช้เวลาไม่นานนะครับ สวดอิติปิโส 80 จบนะครับ แล้วก็มีคาถาพุทธาภิเษกสมโภชนะครับ เพื่อให้เป็นสิริมงคลนะครับ บรรจุไว้ที่พระเศียรนะครับ สมเด็จพระพุทธโคดมบรมบารมีนะครับ ไม่มีจำหน่ายจ่ายแจกนะครับ ไม่มีจำหน่ายจ่ายแจกให้เช่าบูชานะครับ รุ่นนี้พุทธาภิเษกเสร็จเรียบร้อยก็จะนำไปบรรจุนะครับ ที่เศียรสมเด็จพระพุทธโคดมพระเศียรนะครับ เด้อนะครับ เหงื่อไหลไคลย้อยเลยนะครับนี่ ว่าที่เปรียญธรรม 9 ประโยคนะครับนี่ นะครับ
เบาบางเหลือเกินวันนี้
<laughs> เหลือสองรูปหนึ่งนี่แล้วเนาะ หลายแผนกเนาะ เด้อนะครับ ไม่รู้ไปอยู่ไหนบ้างนะ แต่ละรูปแต่ละองค์นะครับ <laughs> เยอะหน่อยก็แผนกถ่ายรูปนี่นะครับนี่ <laughs> เสียงดังกว่าเพื่อนด้วยนะครับ